สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคนเลวไอ้สัตว์ทำลายธุรกิจเขามึงรู้ไหมว่ามึงกำลังทำลายบิ๊กเอ็มพระเอกช่องเจ็ดมึงมีคุณธรรมเหรอมึงมีความสุขมากเหรอที่ได้ทำลายเขาใชายรัฐเอาไปลงข่าวว่าบิ๊กเอ็มตอนนี้มีคนไปคอมเมนต์ว่าได้เงินจริงหรือเปล่า จะทำลายเขาไปถึงไหนมึงไปโพดโพดโพ์พอแล้วแค่ทำลายหงทองคุณวีก็เสียใจร้องห่มร้องไห้แล้วจะทำลายก็ตื่นไปถึงไหนมีความสุขนักเลือเป็นบริษัทหลักทรัพย์ต้องมีจมาพิบาลอย่าไปคิดว่าพอสื่อเขาเชื่อมือสื่อเขาเชื่อมือคนเขาเชื่อมือมึงก็ไม่หยดุด มันไม่หยุดหงทองเขามีเงินเป็นหมื่นล้านเจ้าของเขามีสมาชิกพิบาลเขามีบริษัทกันสิบเอ็ดบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ทําคอนโดขายที่เป็นหมื่นล้านมันแค่ทาคอนเทนต์รีวิวแค่นั้นเองเขามีลอตเตอรีร่จริงวันนี้เชิญสื่อมวลชนทั้งหมดนะคะเชิญสื่อมวลชนทั้งหมดนะคะเจอกันที่หงทองเลยบ่ายสามโมงครึ่ง ไปเป็นสักขีพยานไปพิสูจน์กันเลยเชิญประชาชนทั้งประเทศเลยในเมื่อสื่อทั้งหมดน่ะทำข่าวไปแล้วเรียนเชิญมาพิสูจน์เรียนเชิญมาพิสูจน์เดี๋ยวก็จะรู้ว่าใครทำลายใครเดี๋ยวก็จะรู้ว่ามาเรียนเชิญพี่พุทธาพิวันอมารินทีวีเชิญด้วยนะคะพี่พุทธส่งนักข่าวไปเจอกันที่หงทงไทยรัฐด้วยเชิญเจอกันที่หงทงสื่อทุกช่อง เชิญน,นักข่าวเชิญเลยนะคะวันนี้จะผงทองบ่ายสามโมงครึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับองทองเขาต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณวีเขาต้องให้ความเป็นธรรมกับกับบิ๊กเอ็มเขาต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณเพชรพันปีเจ้าของร้านเพชรกูถามหน่อยซชื่อว่าเวลาทำคอนเทนเนะี่ยที่เป็นโฆษณายอยู่ในดิจิตอลหรือว่าในสื่อทั่วทั่วไปอ่ะ ดาราดาราที่ว่าสวยอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ทำคอนเทนต์บอฉันใช้อันนี้แล้วมันดีทั้งที่ตัวเองไม่ได้ใช้หรือว่าเน็ตไอดอลบางคนอ่ะไปตัดกระเพาะไปตัดเที่ไปตัดกระเพาะ,พะพแล้วมาตออแหละว่าที่หุ่นคุณดีเนี่ยเพราะว่าคุณแดดอาสารเสริมเนี่ยที่กูขายอยู่อกูให้พวกมึงไปใส่เอาใส่สมองคิดดีด เขาค็อทำคอนเทนต์เขามีลอตตอรี่จริงวันนี้เชิญสื่อมาเลยนะคะใบที่ไปขึ้นเงินจะแจกให้สื่อมันชนทุกคนถ่ายเอกสารเตรียมไว้แล้วและเอาไปถามเช่นกับกองสลากเลยไปเช่นกับกองสลากเพราะตอนนี้พ๊กเอ็มเสียใจมากเสียใจมากที่ไปโจมตีเขาคนไปคอมเมนต์ว่าเขาคุณเพชรพันไปถูกจริงถูก24ล้าน แล้วคุณเพชรพันปีเป็นคนซื้อกับหงษ์ทองบิ๊กเอ็มไม่ได้ซื้อแล้วเพชรพันปีเนี่ยเขาสั่งสบู่จากบิ๊กเอ็มกับเพื่อนของบิ๊กเอ็มที่หุ้นกันขายสบู่แล้วเอาสบู่ไปส่งคุณเพชรพันปีแล้วคุณลิมเนี่ยเป็นหมอดูแล้วเขาสนิทกับเพชรพันปีเพราะเขาไรฟ์สด,ด้วยกันตอนนั้นเขาจะไม่รู้หรอกว่าจะถูกางวันที่หนึ่งเขาก็เลยเล่าความฝันให้คุณลิมฟังเพราะคุณลิมเป็นหมอดูดูเกี่ยวกับเรื่องดวงว่า คนเกิดวันนี้จ้ต้องซื้อเลขอะไรเลขอะไรผู้หญิงคนนี้หมอดูดังคนดูทีเป็นล้านแล้วเขาก็ให้ลอตเตอรี่คุณลินเนี่ยหมอดูดค,น,ดน,น,น,ค,น,ดคนนี้ไปใบหนึ่งให้บิ๊กเอ็มไปใบหนึ่งเพราะตอนนี้นไม่มีใครรู้หรอกว่าจะถูกลอตเตอรี่ฉันเองยังได้ลอตเตอรี่จากคุณเพชรพันปีสามครั้งเกือบหกสิบใบเนี่ยล่าสุดจะให้ฉันมาสิบกว่าใบาแล้วเวลาให้ลอตเตอรี่เขาไม่ได้ไปยื่นอย่างนี้หรอกเพราะมันเป็นออนไลน์เขาก็จะมีแพทย์ไประส่งมาทางไลน์ ถ้าถูกเขาก็เอาเงินมาให้ให้ให้เราถาถ้าไม่ถูกก็คือว่าคุณก็ไปตรวจเอาได้ฮัลโหลอต่ออวันนี้ไม่มีมตจกลูกค้า,า,า,าเดี๋ยวจะให้ดูเลยเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวนี้เลยขออนุญาตคุณคุณเพชรพันปีนะขออนุญาตเลย คือตอนนี้สงสารบิ๊กเอ็มมึงจะทําลายเขาไปถึงไหนบิ๊กเอ็มเมื่อคืนเกือบห้าตัวตายหยุดทําลายเขาได้แล้วเออหยุดทํำลายเขาได้แล้วค่ะอะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเลยพวกสื่อมวลชนที่เป็นลงขาวต่างๆอ่ะ ต้องให้ความเป็นธรรมกับหงทองแค้วันนี้เจอหงทองเลยค่ะจะได้พูดเรื่องกรณีบิกเอ็มด้วยจะได้พูดเอาหลักฐานทั้งหมดให้ดูด้วยเจอกันที่หงทองเรียนเชิญบ่ายสามโมงครึ่งมันไม่เป็นธรรมกับบิกเอ็มค่มันไม่เป็นธรรม,มกับคุณแพทยพันปีถ้าไปตัดทำลายล้างเขาเพื่อความสะใจหย,ยดุดสงสารบิกเอ็มหยุดได้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยอย่างการณีเนี่ยคุณเพชรพันปีเนี่ยให้แม่เนี่ยให้แม่มาเนี่ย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 เพิ่งให้มงวดไล่สุดให้มาสิบกว่าใบคือค,คุณเพชรพันปีเขาซื้อลอตเตอรี่ทีเขาซื้อหลายพันใบแล้วเขาซ,ซื้อทุกแพลตฟอร์มอ่่เนี่ยเนี่ยคนนี้คือคุณเพชรพันปีแล้วเขาก็จะใบ,บหวยทุกงวดแล้วก็ถูกตัวทั้งอมสิงทั้งกกรัฐบาลทั้งไอ,อ้ขากระสออืมแล้วไงอ่าเดี๋ยวจะให้ดูหลักฐาน ดูหลักฐานเลยแลาเขาถูกจริงอ้าวซึ่งวันชนไทยรัฐที่สนใจผู้สื่อข่าวทั้งหมดดูหลักฐานเลยนะคะและเรียนเชิญวันนี้เลยที่หงทองเลยนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่อันนี้คือลอตเตอรี่ที่ถูกสี่ใบอ่ะอ่ะนี่นี่นี่แล้เกาถูกหลายรางวัลเพราะเขาซื้อที่เป็นพันใบเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยนี่านี้แะถูก ถูกเขาก็จะแจ้งไปอย่างนี้นี่นี่ค่ะให้ดูค่ะถูกจริงนี่ถูกจริงเนีย่ยเห็นไหมคะเรามีหลักฐานหมดมีหลักฐานหมดค่ะมีหลักฐานหมดแครมีหลักฐานทั้งหมดตื่นบวลจนอยากดูมาดูได้เรียนทุกช่องเลยเพราะมันไม่เป็นธรรมกับผงทองมันไม่เป็นธรรมกับคุณเพชรเป็นพู้เจ้าของร้านเพชรมันไม่เป็นธรรมกับบิ๊กเอ็ม รู้ไว้ว่าบิ๊กเอ็มเสียใจขนาดไหนรู้ไว้ว่าแม่เขาเสียใจขนาดไหนจะทําลายล้างเข้าไปถึงไหนเพื่อเลตติ้งของตัวเองเพื่อความสะใจหยุดได้แล้วเ <c oughs> มื่อคืนแม่ของบิ๊กเอ็มโทรมาหาคุณเพชรพันปีบอกว่าบิ๊กเอ็มเสียใจมากจะฆ่าตัวตายมึงมีความสุขนักหรอไปทําลายอนาคตเขา คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีธรรมาพิบาลจะไม่ทำลายลูกค้าพวกอีพตคุณที่จ้างเราครูถามใช่าหมโฆษณาทุกชิเนี่ยมีอันไหนที่มันไม่ได้ทำอีเวนท์ทำทั้งนั้นคอนเทนต์ทั้งนั้นเอาชาม,มาทำคอนเทนต์ทั้งนั้นดาราบอกว่าฉันใช้อันนี้แล้วใช้จริงหรือเปล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่มันไปตัดกระเพาะมาแล้วมันก็มาทอแหลบอกว่ามาตอแหลบอกว่าเนี่ยมันเนี่ยกินอาหารเสริมที่ราทหอมเนี่ย เออเอาเอาของทำผมเกียนตรงนี้ลูกครับตรงนี้เดี๋ยวแม่ชิงท่าแป๊บหนึ่งเออตรงนี้เดี๋ยวแม่ชิงท่าแป๊บหนึ่งแล้วไปแต่งแต่งหน้าก่อนแล้วก็ให้ทำผมมันจะใส่โบยักษ์แต่งชั้นให้สวยที่สุดมีรูปตัวอย่างทำกันบ้างยังเดี๋ยวเดี๋ยวขอแม่ชิงท่าแป๊บหนึ่งแล้ววันนี้นะคะเชิญสื่อมวลชนทั้งหมดเลยเจอกันที่หงทองบ่ายสามโมงครึ่งเรียนเชิญแล้วอยากรู้หงทองอยู่ตรงไหนเข้าไปเลยไปไปที่เพจหงทองสัญญากานใหญ่ที่มีคนติดตามเจ็ดหมื่นกว่าคนถ้าอันนั้นเอิดปอหมด รู้ไหมว่าบิ๊กเอ็มกำลังจะเมื่อคืนนี้แม่ของบิ๊กเอ็มโทรมาเพื่อใพัน,ป,นปีบอกจะฆ่าตัวตายมึงจะทําลายเขาไปถึงไหนมึงมีความสุขมึงสาเกยอู่ฐานิว่ามึงจะทําลายอน,น,นาคตจะไปถึงไหนเฟิร์มชนเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับบิ๊กเอ็มเรียนเชิญเลยนะคะพี่พุทธาพี่วันทุบตู้ข่าวเชิญเลยค่ะวันนี้มีเอกสารหลักฐานที่จะให้พวกท่านอมารินทีวีไทยรัฐเชิญเลยค่ะทุกสำนักชัองแปด ้องให้ความเป็นธรรมกับบิ๊กเอ็มเขาบิ๊กเอ็มไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่จากหงทองคุณเพชรพันปีเขาซื้อแล้วเขาซื้อทีเป็นพันใบแล้วคุณเพชรพันปีเนี่ยเขาจะเขาจะเป็นคนที่แบบชอบแจกลอตเตอรี่แม่ยังได้จแจกแจกากเขาอ่สาครับหกสิบกว่าใบแล้วพวกขายพวกเอ๊ท้าเวสุวรรณเป็นกำไรข้อมือขอเปคนซื้ออันหนึ่งเขากระถามลอตเตอรี่ใบเนินซื้อแหวนโละก้ากเขาถามลอตเตอรี่ใครซื้อของเขาขเขาก็แถามลอตเตอรี่เข้าใจหรือเปล่าแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ธอได้รับเงินแล้วหงทองขุนไปให้คุณพันตีที่บ้านแล้วเขาก็เอาเงินสิบสองล้านน่ะให้คุณลีนไปให้บิ๊กเอิญเป็นเงินสดไปไดเอนินมึงจะโจรไปเขาไปถึงไหนมึงจะกันมีความสุขมากใช่ไหมจำจะต้องสสนอเมืองตอนนี้เป็นโอกาสของมึงไงเพราะว่าสื่อเขาเชื่อมึงประชาชนเชื่อมึงแต่ครูเชื่อกดแห่งกัรลูกค้าที่มาแจ้งเราคือพระเจ้า คือผู้มีพระคุณอย่าไปทำลายล้างเขาแบบนี้มันขัดมันไม่มีธรรมมาพิ่เลเป็นอูอินฟูอินเซอร์ก็มีธรรมมาพิบาลคือคนที่มาาันงั้งเราเราต้องทําให้เขายังไม่แยกไปทําลายล้างเขาให้เขาโอ้โหไม่เคยเจอกูเป็นอินฟูอินเซอร์กันมีแต่คนรักกูไม่มีใครแต่พระโกรธกูเลยจัดจัดพัไม่มีใครเลยไม่รักกูเลยมีแต่ทุกคนมาขอบคุณแม่ที่ทําให้หนูดังทําให้หนูรวย อินฟูเอ็นเซ่ตั้งมีธรรมาพี่เบิร์นอย่าไปทำลายล้างเขาขนาดนั้นเพื่อความสะใจเพื่อเลตติ้งของเมืองเพื่ออย่างนี้แล้วมาทำลายล้างเขาอ่ะมึงรู้ไหมว่าพี่เอ็นอะไรจะฆ่าตัวตายมึงได้เลตติ้งมันก็จะสร้างกระแสไปเรื่อยอยากรู้ไหมว่ากรรมจะต้องสนองมึงกรรมจะต้องสนองมึงขอสาปชั่งมึงวันนี้มึงเป็นต่อ ไม่เคยดูกฎแห่งกรมนี